สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคน ดูนะ ดู จะคุม บ่อตรงนี้ คุมใหม่ แล้วก็จะปล่อยตรงนี้ลงไป เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่ วันนี้เราจะมาคุมผ้ายาง คุมเลยค่ะทุกคน คุมจะดึงผ้ายางขึ้น นะ น้ำเยอะมากเลย เมื่อคืนตกอีกฝน เราจะเอาอะไรเกี่ยวเกี่ยวขึ้นมาแล้วก็ตอกตอก เกี่ยวทางโน้นทางนี้ มันจะเสร็จหรือเปล่า นะคะ นี่ เสร็จเลย เต็มแล้วน้ำเต็มบ่อเลย เดี๋ยวนะ นี่เสร็จแล้ว ทีนี้ แค่นี้แหละ บ่อของเราก็จะได้ นี่เอามายืนอยู่ที่ตรงนี้ เฮ้ย พี่น้องค่ะ บ่อเราทำเป็นอย่างนี้ฝนตก เอาใหม่ เอาใหม่ นี่ค่ะ ที่ขอบสระตัวนี้อ่ะ ถามว่าปลูกผักได้ไหม มันสระมันกว้างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมัน เราไม่อยากได้เยอะๆแบบใหญ่ๆเนาะ อันนี้มันเป็นบ่อเก็บน้ำนะคะทุกคน บ่อเก็บน้ำเราก็จะดูดน้ำจากตรงนี้นะ ดูดน้ำตรงนี้ไปใส่สระเนาะ อันนี้ก็มาดูว่าฝนตกเมื่อคืนนี้น้ำมันค่อนข้างจะขุ่นเนาะ แล้วก็จะเอาน้ำตัวนี้แหละไปใส่ที่ในสระนะ อันนี้ก็ <coughs> นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะสระของเราคือ อย่างนี้ค่ะ เรา จะปลูกผักแบบ 2-3 ต้นอะไรอย่างนี้นะ ไว้ในสระที่เราทำนี่ก็เดินเลาะมาดู วันก่อนให้เคมีทุเรียนนี่ไปเป็นยังไง นี่ให้ไป มันแตกยอดนะ แต่ไอ ถ้าหน้าฝนมันน่าจะล้างไปด้วยเนาะไอเพี้ยเนี่ย เพี้ยหอยเนี่ย ไม่เท่าไหร่แล้วค่ะ แต่ช่วงหนึ่งอะหน้าแล้งโอ้มันทำไมมันเยอะอย่างนี้นะ นี่ ก็เดินมาดูมันหน่อยเนาะเอาล่ะ อันนี้ขอบสระเนาะขอบสระที่เราจะให้ จะดูดเอาน้ำจากตรงนี้ขึ้นไป นะ ดูซิว่าเป็นยังไง อันนี้ก็วางท่อ แป๊บที่เราดูดน้ำจากบ่อไปใส่ตรงบ่อเล็กเนาะ นี่ เส้นนี้ ประมาณเท่าไหร่ยังไม่รู้นะคะทุกคน เนี่ยเส้นนี้ ทีนี้วันนี้รถไถจะมาไถไหมไม่รู้ ไอ้ที่ผูกนี่ผูกไม่ให้รถไถมันมาระหว่างตรงนี้ ถ้ามันเหยียบแป๊บนี่ก็ยุ่งเลย ก็เลยได้ผูกเชือกมาอย่างนี้นะ นี่ ตรงนี้แล้วก็จะดูดน้ำจากสระใหญ่เนาะ มา มาสระเล็กตรงนี้ <coughs> นี่ เราเดินมาตรงนี้นะคะทุกคน ที่เราจะดู เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันเนาะ ยุงก็เยอะในสวนเราเป็นยังไง นี่สายแป๊บน้ำที่จะดูดขึ้นมาใส่สระ วันนี้ก็จะดูดน้ำใส่ให้เต็มแล้วก็มาใส่ให้เต็มแล้วก็มาดูอีกทีหนึ่งนะ ว่าผ้าคลุมบ่อของเรามันจะได้กี่วันน่ะนะ ได้กี่วัน นี่ตอนนี้มันดูดขึ้นมาเก็บไว้ในโอ่งเลยเนาะ เก็บไว้ในโอ่งก็จะปล่อยน้ำจากในโอ่งลงมาใส่นี้ไปเลย แล้วก็ตอนเย็นก็จะเข้ามาอีกทีหนึ่ง เพื่อมาดูน้ำว่ามันเป็นยังไง อันนี้ก็สายยางเนาะ เดี๋ยวก็จะปล่อยน้ำมา ปล่อยน้ำจากบ่อนี้มาเลยนะคะ เพราะว่าในนี้มันเต็มเลย เนี่ย ปล่อยลงไปเลยนะคะ เราเล่นเอาไปปล่อยอย่างนี้นะ นี่ แล้วก็เปิดจากนี้ นี่โอ่งหนึ่งนะ อันนี้เฉพาะน้ำฝนเนาะ อันนี้น้ำบ่อมาผสม นี่ไง นี่ นี่ เราก็ปล่อยน้ำใส่ไปเลยเนาะ เอา ทีนี้ นี่ ปล่อยอย่างนี้เลยค่ะ ปล่อยน้ำใส่ไปเลย เดี๋ยวตอนเที่ยงๆ เราค่อยมาดูอีกทีเนาะ นี่ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆ ที่รับชมจนจบคลิปนะคะทุกคน หลังจากที่เราปั้มมาหลายวันที่เราจะต้องคิดทำอย่างไรกับการขุดบ่อล่อปลาของเรา เมื่อมันทำไม่ได้ เราก็เลยตัดสินใจในการคลุมพลาสติก คลุมกระสอบเนาะ คลุมกระสอบ ปล่อยน้ำลงไปเลยให้มันเต็ม เราจะได้รู้จักระดับน้ำ แล้วก็จะเอาปลาช่อน ลูกปลาอ๊อด ลูกอ๊อดน่ะ ปลาช่อนน่ะ มาปล่อยไปเลย นี่ เรียบร้อยนะคะทุกคน นี่ก็ประมาณนี้เนาะ มาถึงตรงนี้แล้ว นี่ ปล่อยละ ขอบคุณและสวัสดีค่ะทุกคน ปล่อยลงแบบนี้เลยเนาะ ให้มันเต็มไปเลย